เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 4 เมษายน นายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการจราจรงานวันไหลนาเกลือ ประจำปี 2567 โดยมีสมาชิกสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ อำเภอบางละมุง สภ.เมืองพัทยา สภ.บางละมุง ตำรวจท่องเที่ยวพัทยา พร้อมคณะกรรมการชุมชนลานโพธิ์ เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุม 134 ศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามที่เมืองพัทยาได้กำหนดจัดงานประเพณีวันไหลนาเกลือ ประจำปี 2567 ในวันที่ 18 เมษายน 2567 ณ สวนสาธารณะลานโพนาเกลือ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ปลูกจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชน รวมทั้งประชาชน รักษาคุณค่าความเป็นไทย และส่งเสริมวัฒนธรรมการให้ความสำคัญในการเคารพผู้สูงอายุ และสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมทางสังคม โดยภายในงานจะจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ พิธีสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ขบวนรถบุปผชาติ และขบวนแห่พระพุทธรูป รวมทั้งการแสดงและการละเล่นต่างๆ ที่บริเวณสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ ซึ่งได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และในวันนี้เป็นการประชุมจัดการจราจร พร้อมมาตรการรักษาความปลอดภัย และมาตรการในการเล่นน้ำ เพื่อให้การจัดงานวันไหลนาเกลือเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีความปลอดภัยให้มากที่สุด ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติให้มีการจัดการจราจรแบบเดินรถทางเดียว หรือ One way ตั้งแต่แยกไฟแดงสว่างฟ้า สุขุมวิท ไปจนถึงแยกนำชัย บังคับเลี้ยวซ้าย ยาวไปจนถึงแยกโพธิสาร และเลี้ยวซ้ายเข้าโพธิสาร ไปออกถนนสุขุมวิท รวมระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร พร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่อาสาจากอำเภอบางละมุง และเจ้าหน้าที่เมืองพัทยา รวมจำนวน 150 นาย ประจำจุดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจร และดูแลความปลอดภัยตลอดพื้นที่นาเกลือ โดยจะมีการติดตั้งป้ายตามจุดสำคัญต่างๆล่วงหน้า เพื่อประชาสัมพันธ์แนะนำเส้นทาง ให้ประชาชนได้รับทราบ และมีการวางแผนในการเดินทางในวันดังกล่าว ส่วนในเรื่องมาตรการในการเล่นน้ำนั้น อำเภอบางละมุงและสภ.บางละมุง ได้กำหนดข้อห้ามได้แก่ ห้ามมีการตั้งโต๊ะจำหน่าย หรือเร่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากพบเห็นจะถูกดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ห้ามพกพาอาวุธใดๆเข้าบริเวณงาน หากตรวจพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และห้ามใช้ท่อ PVC หรืออุปกรณ์เล่นน้ำที่มีแรงดันสูง เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นได้ รวมทั้งห้ามรถขายน้ำ เร่ขายน้ำในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน และห้ามใช้เครื่องเสียงส่งเสียงดัง สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้อื่น ในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน หากตรวจพบหรือมีผู้ร้องเรียน จะถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเช่นกัน
ในวันไหลนาเกลือนะครับวันที่ 18 เมษายนปีนี้นะครับก็ทางในพื้นที่สภ.บางละมุงนะครับก็จะมีการจัดการจราจรแบบวันเวย์นะครับ ห่วงเวลาตั้งแต่ 14:30 น.ถึง 21:30 น.นะครับ เส้นทางจุดเริ่มต้นก็เริ่มตั้งแต่แยกไฟแดงสว่างฟ้า บริเวณถนนสุขุมวิทนะครับ ลงมาถึงบริเวณ แยกนำชัยถนนพญานาเกลือนะครับแล้วก็วันเวย์บังคับเลี้ยวซ้ายนะครับยาวไปจนถึงแยกโพธิสาร นะครับแล้วก็ เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งตรงแยกโพธิสารออก เข้าซอยโพธิสารขึ้นสุขุมวิทนะครับก็ระยะทางรวมก็ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับก็เนื่องจากว่าในพื้นที่ ที่แจ้งข้างต้นนะครับเป็น พื้นที่ที่มีการเล่นน้ำหนาแน่นนะครับแล้วก็มีเรื่องของเส้นทางฉุกเฉินของโรงพยาบาลบางละมุงนะครับรวมทั้งเป็นโซนถนนพญานาเกลือเนี่ยเป็นโซนที่พักอาศัยซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะครับก็เพื่อให้การจราจรไม่ติดขัดจนเกินไปนะครับก็จึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดการจราจรใน ถนนที่แจ้งข้างต้นนะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.